สวัสดีครับ ผมนายพีระพงศ์ เที่ยงพึ่งธรรม รหัสนักศึกษา 633110310016 วันนี้ผมจะมาทำการบ้าน integrate by parts นะครับ integrate x กำลังสอง e กำลังสามส่วน x dx นะครับ ก็จะเท่ากับ x กำลังสอง e กำลังสาม x ส่วนด้วยสามลบกับอินทิเกรต e สาม e กำลังสามส่วนสามคูณด้วย 2x dx ก็จะเท่ากับ1ส่วน3 x กำลังสอง e กำลังสามส่วน x ลบด้วยอินทิเกรต2ส่วน3อินทิเกรต e x กำลังสามส่วนอินทิเกรต e x กำลังสามส่วน x เอ้ยขออภัยครับ อินทิเกรต e x กำลังสาม x dx ก็จะได้คำตอบนี้ในนี้ก็คือสมการที่หนึ่งนะครับ งั้นเราจะนำตัวนี้ออกมาหาค่านะครับ อินทิเกรต x e x e กำลัง 3x dx นะครับ ให้ u เป็น x ให้ u เป็น x นะครับ diff u ก็คือ diff x กลายเป็น dx อินทิเกรต dv มันจะเหลือ e กำลัง 3x นะครับ dx ก็เขียนลงมาครับ ก็ v ก็จะเท่ากับ e ก็คืออินทิเกรต v เสร็จแล้วกลายเป็น e กำลัง 3x ส่วน 3 จากสูตรก็คืออินทิเกรต u dv u dv เท่ากับ uv ลบด้วยอินทิเกรต v du ก็เขียนตามสูตรเลยนะครับ ก็ให้ u เขียน u มาก่อน แล้วก็ dv เท่ากับนี่นะครับคำตอบสมการนี้ก็จะได้อันนี้นะครับ ดังนั้นเราก็หาคำตอบลงมาได้เป็น1ส่วน3 x e กำลัง 3x ลบด้วย1ส่วน3อินทิเกรตด้วย e กำลัง 3x dx จะเท่ากับ1ส่วน3 e x e กำลัง 3x ลบด้วย1ส่วน3คูณด้วย e กำลัง 3x ส่วนด้วย3ก็สมการที่1นะครับ ก็จะเท่ากับ1ส่วน3 x e กำลัง 3x ลบด้วย1ส่วน9 e กำลัง 3x คำตอบของสมการที่ 1 ก็คือไอ้นี่นะครับ ให้ไอ้นี่กลายเป็นสมการที่ 2 นะครับ เพราะว่าเรามาหาคำตอบของสมการที่ 1คำตอบของสมการที่ 2 ก็จะกลายเป็นคำตอบของสมการที่ 1 นะครับนำ2ไปแทน 1 เลยนะครับ ก็ได้อินทิเกรต x กำลัง2 e กำลัง 3x dx ก็เท่ากับ1ส่วน3 x กำลัง2 e กำลัง 3x ลบด้วย2ส่วน3ในวงเล็บนะครับ อันนี้คือสมการที่ 2 นะครับ ก็คือนี่นะครับ1ส่วน3 x e กำลัง 3x ลบด้วย1 2ส่วน9เอ้ย1ส่วน9 e กำลัง 3x บวก c ก็จะเท่ากับ1ส่วน3 x กำลังสอง e 3 x e กำลัง 3x ลบด้วย2ส่วน9 x e กำลัง 3x บวกด้วย2ส่วนด้วย27 e กำลัง 3x บวก c ขอบคุณครับ